ต่อเลยพี่ริวครับ อ่ะ อ่านออกเปล่า ได้แหละนะตัวเนี้ย ตัวนี้ได้ไหมตัวนี้ได้ไหม ท่านใดครับพี่ริวสวัสดีครับยศโตสวัสโตซังอิราชัยมาแซ ยินดีต้อนรับ เพิ่งหายพี่โอเค พี่ริวถูกต้องครับนี่คือพี่ริวครับ โอเคข้อนี้ง่ายเนาะ แต่จะอ่านออกเสียงถือกันไหมนะ ให้ฟังแล้วพูดตาม อีนึ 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 มันจะคล้ายๆคำว่าอีหนู อีนึ อี นึ อีนึ นึ มันเป็นนึนะครับทุกคน อีนึ อีนึ มันไม่ใช่อีนุ มันไม่ใช่นุนะครับคนญี่ปุ่นไม่พูดว่าอีนุไม่พูดขนาดนั้น อีนึ อีนึ ใกล้เคียงกับสระอึมั้งอีนึ อีนึ อีนึ ถ้าตัวเล็กๆเราก็จะเรียกว่า ว่านจัง น้องหมาญี่ปุ่นจะเห่าว่าว่าง น้องหมาเห่าว่าง เห่าสองทีว่างว่าง น่ารักปะน่ารักปะ บะจาง หมาญี่ปุ่นจะเห่าเป็นเสียงว่างนะครับทุกคนว่าง ว่างว่าง เพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วหมาชิบะญี่ปุ่นมันจะเป็นหมาตัวเล็กไง มันไม่เห่าเหมือนไทยไทยก็จะมีเห่าแบบหมาเล็กหมาใหญ่ใช่ไหมจะมีหมาเล็กก็บ๊อกบ๊อกหมาใหญ่ก็โฮ่งโฮ่งใช่ไหม ญี่ปุ่นว่างว่าง น่ารัก หนึ่งว่าง สองว่างว่าง อีนึ สะกดอี แล้วก็ N U I N U อีนึ อีนึ โอเคไปต่อนะ